เชิญครับนายหญิง
ลูก
อืมเออ
เอ อ
เออเอ้ยเป็นใครกันน่ะ
ยาโตะแม่เองลูก ยาโตะยาโตะจำแม่ได้ไหมลูก
เออแม่งั้นเหรอ
ใช่ยาโตะแม่เอง ยาโตะจำแม่ได้ไหม
อ๋อจะจำได้ค่ะแม่
ยาโตะลูกไม่ต้องปลอบใจแม่หรอกนะ แม่เข้าใจ ลูกอะไม่ได้อยู่กับแม่ตั้งแต่เด็ก ลูกคงไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับแม่ใช่ไหม
เออเออแม่ครับแม่อย่าร้องไห้เลยนะครับตอนนี้ผมก็กลับมาอยู่ที่บ้านเราแล้วไงครับแม่
<laughs> ลูกรู้ไหมแม่ดีใจมากเลยนะ แม่จะไม่ยอมเสียลูกไปอีกแล้ว ต่อจากเนี้ยแม่จะดูแลลูกเอง แม่ขอโทษนะที่ทำให้ลูกอะต้องลำบากตั้งหลายปีแม่พยายามให้คนตามหาลูกแทบพลิกแผ่นดินแต่หายังไงก็หาไม่เจอ แต่วันนี้ลูกกลับมาหาแม่แล้ว
เออ ครับแม่ ขอบคุณแม่นะครับที่แม่ยังพยายามตามหาผมต่อจากเนี้ยผมก็จะอยู่ที่นี่ดูแลคุณแม่นะครับ
<laughs> แม่ดีใจเหลือเกินยาโตะ เพื่อเป็นการทดแทนที่แม่ทำให้ลูกหายไปตั้งหลายปี ลูกอยากได้อะไรอ่ะลูกอยากซื้ออะไรอ่ะลูกบอกแม่ได้เลยนะ
เออไอ้ เรื่องแบบนั้นผมไม่สำคัญหรอกครับแม่แค่ได้กลับมาดูแลแม่แค่นี้ผมก็ดีใจแล้วครับ
ยาโตะลูกเดี๋ยวลูกอ่ะก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วเดี๋ยวเย็นนี้อ่ะแม่จะพาลูกไปหาคู่หมั้นนะ
เออผมมีคู่หมั้นด้วยเหรอครับแม่
อืมใช่ลูกเดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟังตอนที่เรานั่งรถไปหาคู่หมั้นละกันนะตอนเนี้ยลูกรีบไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะ
อ๋อครับแม่ นี่ได้ทั้งสาวได้ทั้งเงินเลยเหรอวะเนี่ย
โอ้ยมันทำยังไงวะเนี่ย
เออมีอะไรเหรอครับพี่
เอ้ยน้องรถมันพังอะดิน้องซ่อมรถเป็นไหมเนี่ย
เออผมเคยทำงานซ่อมรถครับเดี๋ยวผมดูให้นะครับพี่
เออดูให้หน่อยดิโอ้ยรถอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวให้พี่โนดจัดการเลยโอ้เดี๋ยวพามาพาจะสับสับสับเฮ้ยพาลงโทษอย่างหนัก
เออ อ๋อ เรียบร้อยครับพี่เสร็จแล้วครับ
อ้าวเสร็จเลยเหรอ
เออขอบคุณนะคะ
เออไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ
เออพี่คะ เอาเงินค่าจ้างให้เขาด้วยนะ
เอ้ยไม่ไม่เป็นไรหรอกครับแค่นี้เอง
ไม่ได้หรอกค่ะ จะมาซ่อมให้กันฟรีๆได้ไงล่ะคะ
เออไม่เป็นไรหรอกครับแค่น็อตมันหลวมเฉยๆอ่ะผมแค่ไขให้แป๊บเดียว
เออแล้วอย่างนั้นฉันจะตอบแทนอะไรคุณได้บ้างล่ะคะ
โอ้ยไม่ต้องหรอกครับไม่ต้องคิดมากนะครับเรื่องเล็กน้อย
เออถ้าอย่างนั้นว่าแต่คุณชื่ออะไรเหรอคะ
เออผมชื่อยาโตะครับ
ส่วนฉันชื่อแคโรนะคะ บ้านของฉันอยู่ตรงริมน้ำอ่ะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการอะไรหรือว่าให้ฉันช่วยเหลืออะไรอ่ะ ก็ไปหาฉันได้นะคะ
อ๋ออ๋อครับผม
แล้วว่าแต่คุณทำงานที่ไหนเหรอคะ
เออผมก็ขายเฟรนช์ฟรายตอนหัวค่ำอะครับ
อ๋อ แล้วตอนเช้าล่ะคะ
เออกำลังพยายามหางานอยู่ครับ
นี่ คุณกำลังตกงานอยู่เหรอคะ
เอ่ออย่าเรียกว่าตกงานเลยครับเรียกว่ายังไม่เคยได้ทำงานเลยมากกว่า
อ๋อ <laughs> ถ้าอย่างนั้นน่ะ คุณมาทำงานกับเราไหมล่ะ
เอ่อทำงานอะไรเหรอครับ
คือแม่ของเราอ่ะกำลังให้เราหาคนที่จะมาดูแลเราอ่ะ แต่ไม่ต้องคิดว่าเป็นคนดูแลเราหรอกนะ คิดแค่ว่าเป็นเพื่อนเรา แล้วก็ไปไหนมาไหนกับเราแค่นั้นก็พอแล้วอ่ะ
เอ่อ
นะ มาเป็นเพื่อนกับเราเถอะนะ เรามาที่นี่อ่ะ เราไม่มีเพื่อนเลยอ่ะ
เอ่อถ้างั้นก็ขอบคุณมากนะครับเจ้านาย
เฮ้ย ไม่เห็นต้องเรียกเจ้านายเลย
เอ่อ
เออ จริงด้วย เดี๋ยววันนี้ฉันต้องรีบไปก่อนอ่ะ เดี๋ยวให้คนติดต่อไปนะ
เอ่อ ครับขอบขอบคุณมากนะครับผม
เอาล่ะ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ลูกๆสองคนน่ะได้เจอกัน เอาเป็นว่าลูกๆทั้งสองคนน่ะก็ลองทำความรู้จักกันก่อนนะลูก
เอ่อครับผม
ค่ะคุณแม่
เอ่อสวัสดีครับผมชื่อว่าเอนะครับเอ่อหมายถึงว่าชื่อใหม่ครับแต่จริงๆผมชื่อว่ายาโตะครับ
ฉันชื่อแคโรลีนค่ะ ว่าแต่เมื่อกี้ฉันก็เจอคนที่ชื่อยาโตะมาเหมือนกันเลยอ่ะ
ฮะ อะไรนะลูก
อ๋อก็ก็ก็ชื่อมันออกจะโหลนะครับตอนที่ผมยังไม่เจอคุณแม่ยังใช้ชีวิตลำบากอยู่ผมก็เจอหลายๆคนชื่อยาโตะเหมือนกันเลยครับ
อ๋อ
เอ่อว่าแต่คุณแคโรไม่รังเกียจผมใช่ไหมครับผมไม่ได้เรียนหนังสือเลยนะครับเพราะว่าผมโดนคุณลุงคนหนึ่งเขาเก็บผมไปเลี้ยงแต่คุณลุงคนนั้นก็ไม่ได้มีฐานะอะไรอะครับตอนเด็กๆผมก็ต้องใช้ชีวิตอย่างลำบากพอโตมาก็ไม่ได้เรียนหนังสือต้องคอยช่วยคุณลุงทำงานหาเงินประทังชีวิตนะครับ
โห ลูกคงลำบากแย่เลยสินะ
แต่ที่ผมรู้สึกเสียใจไม่ใช่เรื่องนั้นหรอกครับแต่พอวันนี้ผมได้กลับมาเจอคุณแม่ผมอยากจะตอบแทนคุณลุงที่รับผมไปเลี้ยงแต่คุณลุงก็นั้นมาเสียไปซะก่อน
โถ
ถ้าเกิดว่าคุณแคโรรังเกียจผมก็
เออไม่มีทางหรอกค่ะ ฉันไม่ได้รังเกียจยาโตะหรอกนะคะ
<laughs> ขอบคุณนะครับคุณแคโรที่ไม่ได้รังเกียจผมอ่ะ
<laughs> เอาล่ะลูก ต่อจากเนี้ยก็ฝากดูแลซึ่งกันและกันด้วยนะ
ครับผมอาจจะยังไม่ชินกับการใช้ชีวิตแบบนี้แต่ผมสัญญานะครับว่าผมจะดูแลแคโรให้ดีที่สุดครับ
เออ
อืม ป้าฝากด้วยนะยาโตะ
ครับคุณป้า
<laughs>
อืมโอ้ย
เออคุณหนูครับทำไมถึงได้ถอนหายใจขนาดนั้นล่ะครับ
ยาโตะฉันเพิ่งกลับมาเองอะแต่ฉันก็ต้องแต่งงานแล้วอะ
เออคู่หมั้นคุณหนูเขาเป็นคนไม่ดีเหรอครับ
ฉันก็ไม่รู้หรอก เขาก็ดูเหมือนจะเป็นคนดีอยู่นะ
เอ่อถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนดีแต่งงานกันไปแล้วบางทีเขาอาจจะทำให้คุณหนูมีความสุขก็ได้นะครับ
จะมีความสุขกันได้จริงๆเหรอยาโตะ ทั้งที่เราสองคนอ่ะก็ไม่ได้รู้จักกันแม้แต่นิดเดียวเลยนะ
บางทีอะความรักมันก็สามารถเกิดขึ้นได้แม้ว่าจะเพิ่งเจอกันก็ได้นะครับ
เออยาโตะ
เออคุณหนูครับเอางี้ดีกว่าครับอย่ามาเครียดเลยเดี๋ยวผมพาคุณหนูไปเล่นเกมเกมหนึ่งเอาไหมครับ
หึ เล่นเกม ให้ฉันไปเล่นเกมอะไรหรอ
รับรองนะคุณหนูถ้าคุณหนูเล่นเกมนี้กับผมอ่ะรับรองว่าคุณหนูอ่ะสนุกแน่นอนหายเครียดแน่
หืมเกมอะไรอ่ะ
เออ <laughs> ผมขอตั้งชื่อว่าลูกเต๋าเสี่ยงโชค
เออมันเล่นยังไงอ่ะ
ก็เราแข่งกันทอยลูกเต๋านะครับคุณหนูถ้าเกิดว่าผมชนะคุณหนูต้องเต้นถ้าเกิดว่าคุณหนูชนะผมก็จะเต้นโอเคไหมครับ
อืมได้แต่ฉันบอกนายก่อนเลยนะว่าฉันอะทอยลูกเต๋าโคตรเก่งเลย
ผมเองก็ไม่แพ้หรอกครับ
ก็ได้ถ้างั้นอะฉันขอเป็นคนทอยก่อนนะ
เออแต่ผมเป็นผู้ชายต้องให้ผู้ชายทอยก่อนไม่ใช่เหรอครับ
นี่ยาโตะไปเอาที่ไหนมาเขามีแต่ให้ผู้หญิงอะเริ่มก่อน
ให้ผมเริ่มก่อนเถอะนะครับคุณหนูเผื่อว่ามันอันตรายเดี๋ยวคุณหนูจะเจ็บตัว
เออ
นะครับให้ผมเล่นก่อนเถอะนะผมเป็นห่วง
เออเออเข้าใจแล้วนะให้ยาโตะเล่นก่อนก็ได้
<laughs> ถ้างั้นเอาแล้วนะครับย่า เอ้ยเอ้ยผมได้สี่
มาตาฉันบ้างเออเออหือฉันได้สามเองอ่ะ
เต้นเลยครับ
โอ้ย อืมพอใจหรือยัง
<laughs> คุณหนูเต้นน่ารักมากเลยนะครับ
เออเอ้ยเล่นต่อได้แล้วนะ
<laughs> ครับ
แต่ตาเนี้ยฉันขอเริ่มก่อนบ้าง
เอาก็ได้ครับ
เอาแล้วนะสี่
เนี่ย เออสอง
เฮ้ยฉันชนะยาโตะอะเต้นเลย
เอ้ย
เฮ้ยท่าตลกอ่ะ
เฮ้ยน่าอายจังเลยนะครับที่ผมต้องมาเต้นต่อหน้าคุณหนูเนี่ย
<laughs> ไม่เห็นน่าอายเลยตอนยาโตะเต้นอ่ะก็เท่ดีนะ
เออเอ้ยคุณหนูเล่นกันต่อดีกว่านะครับ
อืมตาฉันนะ ฮึบโอ้ยสี่อ่ะ
ตาผมบ้างย่า
โอ้
หก
ยฉันแพ้อีกแล้วอ่ะ
เต้นเลยครับคุณหนู
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดีนะก่อนและชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดแต่ถ้าให้ฉัน
โอ้ยไปไหนของมันวะทำไมไม่ขึ้นมาอีกวะเนี่ยเฮ้ย
เออมาแล้วครับ
กว่าจะมาได้
เจ้านายเรียกผมขึ้นมามีอะไรเหรอครับ
เออคือฉันจะมาถามแกหน่อยอ่ะ ว่าฉันกับคุณหนูแคโรอะถือว่าเป็นคู่หมั้นกันแล้วเหรอ
ใช่ครับเจ้านายครอบครัวของเจ้านายอ่ะมีบุญคุณกับทางนั้นมากตอนที่เจ้านายยังเด็กทางครอบครัวนั้นก็เลยยกลูกสาวให้เป็นคู่หมั้นของเจ้านายตั้งแต่เด็กแล้วครับ
ถ้างั้นแสดงว่าถ้าฉันจะไปหาคู่หมั้นของฉันถึงที่นู่นก็ไม่มีปัญหาใช่ไหม
ผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับเจ้านาย
ก็ดี ถ้างั้นวันเนี้ยฉันก็ว่าฉันอยากจะไปหาคู่หมั้นฉันซะหน่อย แกไปส่งฉันหน่อยแล้วกันนะ แต่ไม่ต้องรอรับหรอก เพราะว่าคืนนี้ฉันอยากจะนอนกับคู่หมั้นของฉันน่ะ <laughs>